ถึงนี่ตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราที่บุรีรัมย์แล้วนะครับกับอลิสเมื่อกี้อลิสนอนใช่ไหมลูกง่วงเพลียตื่นเช้าเนี่ยว้าวห้องดูสะอาดสะอ้านใหม่จังเลยดูสิ
เดิน
อืมอยู่ชั้นห้า
ก็ว่างเปล่านะ
อยู่ชั้นห้านะอลิส
พาสัตว์มาด้วยได้ไหม
พาสัตว์มาด้วยพาสัตว์ไม่ได้ลูกส่วนมากเขาไม่ให้เข้า
สมมติสมมติว่านี่เป็นบ้านสัตว์ก็สัตว์ก็เข้าไปได้นะ
อ่านี่นี่โอ้ห้องดีนะ สะอาดสะอ้านใหม่ดี
อันนี้ใช้ฟรีไหมเนี่ย
ห้องน้ำเป็นไงอุ้ยห้องน้ำก็สวย
นี่ใช้ฟรีด้วย
ใช้ฟรีมี
ซันซิล
มีซันซิลให้
ก็สบู่
ห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำ
ไม่มีอ่าง
อืมอยู่กับมาม่าเดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาพักนอนพักกันสวัสดีครับถึงที่พักแล้วถึงที่พักแล้วนะครับเราเดิน
ป๊าเดินไปผิดทาง
ป้าเดินไปผิดทางแล้วอันนี้พามามากินข้าวอิ่มแล้วก็อารมณ์ดี
จะให้ไว้ที่เนี่ยอลิส
ที่พัก
ไป
ห้องพักแล้วถึงห้องพักเราแล้วครับ
ไปกินมาม่าช่วงดึก
โอ้โห
ยังว่าอิ่มอีกเด้
เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ
กินมามิ้นก่อน
กินไมมิ้นก่อนอ่ะสวัสดีบ๊ายบายก่อนลูก
บาย
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
มาแกะกันว่าสุ่มสุ่มสุ่มได้ตัวไหนได้คิตตี้เฮ้ยน่ารักอ่ะต่อไปกล่องต่อไปกล่องนี้นะอุ้ยได้ตัวนี้น่ารักอ่ะสีสวยดีก็ Cry Baby สุดท้ายแล้วนะว้าวได้ตัวนี้ Cry Baby Peach บ๊ายบายน่ารักไหม
น่ารักครับลูกอ่าตอนนี้พบกับ Miss Loft นะครับมาแล้
มิดล็อกของโรงแรม
วมิดลอฟมิดลอฟของโรงแรม
จะเปิดทางแล้วนะคะแต่แต่แต่
ว้าว
พี่สุโลค่ะเดินย้ายให้ไปกันนะ
โอ้โห Miss Loft Goodnight นะครับทุกคน <laughs>